อน ดีอุ้ยวารานอีกแล้ว เนี่ย ดู เอาละครับ Over Top Up เติมถูกกว่าเติมเอง ร้านจดบริษัทชัดเจน ผมเนี่ยรอเติมไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ลุย และ fifacoin.com ก็มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูราคา coin ดีๆในเว็บได้แล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด ZEALX นะครับ High Aura Rich เซรั่มช่วยฟื้นฟูผิวหน้าลบรอยต่างๆ ให้ดูดีขึ้น ดูแลให้กับผมที่stream ยันเช้าแบบนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่าง บอกว่ามาจากผมลดราคาไปอีก และ FC 25 ครับ วันนี้วันเสาร์ลาเฟลวารานมาครับ โอ้โห ถ้าแบบนี้เนี่ย ปกติผมข้ามหมดเลยใช่ปะทุกคนดูคลิปผมอะไรผมไม่ค่อยทำเลยใช่ไหม SBC อะไรเอ่ยนู่นเอ่ยนี่เอ่ยผมไม่ค่อยทำใช่ไหมวารานมาเนี่ย ผมก็สนใจละ ถึงเวลาสนใจละ ทีนี้ถามว่า เราจะ วิเคราะห์ให้ฟังยังไงได้บ้าง วารานเนี่ยมาเป็น SBC End of an Era นะครับ หรือว่าเป็น ประกาศเลิกเล่นไปอ่ะก็มีราเฟลวารานมานะแล้วก็มีเวลาทำเดือนนึง บางคนเม้นบอกทำไหวไม่ไหว มันมีเวลาเดือนหนึ่งครับ เล่นทุกวันเล่นบ่อยๆ มันตัวพออยู่แล้วครับ ค่อยๆหยอดไปก็ได้นะส่วนผมมาทำเลยนะผมย่อยเฉพาะตัวที่อยากทำอยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาดูจุดเด่นของวารานคืออะไร คือ status มันมีความจำเป็นแค่เฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์ เพราะว่ามันเร็วเร็ว 82 บางคนจะบอกว่ามันก็ไม่ได้เร็วมาก โอ้แต่ว่าผมคิดว่าในช่วงแรกๆเนี่ย 82 เยอะเยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็พลัง defense เนี่ย ถ้าเกิน 85 ในช่วงต้นภาค อย่าลืมว่าเกมเพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียว เกมเพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียว defense 87 เนี่ย เยอะแล้วนะครับ เยอะมากๆแล้วนะ ใส่ Shadow ไปเนี่ย ล้นละ strength ก็คือโอเค โดดสูง 92 มี play style รับเหลือเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อก ไม่ว่าจะเป็นตัดบอล ไม่ว่าจะเป็น tackle standing มี aerial ไว้เคลียร์ลูกโหม่งด้วยนะครับ แม้จะเป็นเงินก็ตาม ที่สำคัญคือ role ครบหมดเลย ให้เล่นเป็น defender ที่ meta อยู่ก็เล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนสูง6ฟุต3แถมเท้าดีอีกจะเล่นฝั่งไหนก็ได้ ลิงก์ก็ง่าย จะบอกลิงก์ไม่ง่าย มันเป็นฝรั่งเศส อยู่กันโชโอ้มันสบายอยู่แล้วในเรื่องของการลิงก์นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300,000นะ ก็แพงอยู่ แพงอยู่เหมือนกัน มันจะมีแพ็คมาให้เราเปิดลุ้นตัวด้วยก็พวก Challenge 4อันนี้เดี๋ยวก็ทำไปนะครับ เนี่ย SBC อื่นผมไม่ทำเลย ฮาลงฮาแลนด์ ก็อดเฟรเดอร์เซลโซแม็กซีแมงแม็กซีแมงที่อาจจะทำเก็บไว้สำรอง แต่ว่ามายามงยามาวิลเลียม ผมไม่ทำเลยครับผมแต่ถ้าวารานเนี่ยผมทำแต่ถ้าวารานเนี่ยผมทำติดดาวไว้ก่อน แล้วมีคนมาบอกแพ็คใหม่น่าเปิดไหมอ่ะพาไปดู เข้าเกมมาถามเลยก็ไม่รู้ตอบไงต้องพาไปดูก่อน promo โอ้แพ็คใหม่แพ็คไหนล่ะใช่ไหมถามผมเหรอผมว่าอันนี้ก็ไม่น่าเปิด อันนี้ฮีโร่มี 35 โกแลการันตี 843 ตัว base hero rate up to 87 โอ้ ผมรู้นะว่าแพ็คเนี้ยมันเอามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้มี rate ให้ดูละ อันนี้ดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันอธิบายละเอียดไว้ทางซ้ายผมขี้เกียจอ่านนะครับ แต่ว่าคือมีโอกาสได้ Road to the Knockout เนี่ย 8.5% Team of the Week 8 89% 88บวก40แทบจะการันตี walk out เลยนะครับ เพราะว่ามี 3 ใบที่ 84 ขึ้น เอา So Base Hero Rate Up เนี่ย อันเนี้ยสำหรับคนที่เล่น FUT Champ ไม่ไหว ผมรู้นะว่าแพ็คเนี้ยมันดียังไง คือเอาเป็นว่าคนที่ฝีมือไม่ถึงอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีเวลาเล่น FUT Champ อย่างเงี้ย แล้วเขาอยากจะเติมซะหน่อยอ่ะ สามารถเติมแพ็คนี้แล้วเปิดฮีโร่ได้เท่ากับคนเล่นได้ 10 win อ่ะ เมื่อวานเราเปิดไปแล้วใช่ไหม คุณก็เปิดแพ็คนี้คุณก็เหมือนคุณเล่นไปแล้ว 10 win คุณก็เทียบเท่ากับคนเล่น 10 win ไปแล้ว แล้วคุณเล่นได้ win แค่ 7-8 win ก็ไม่เป็นไรใช่ป่ะ อันนี้ก็คือเหมือนว่าใช้เงินซื้อเวลาใช้เงินซื้อฝีมือที่ตัวเองอาจจะยังซ้อมไม่ถึง ก็ว่ากันไป โอ้วันนี้ผมโทรมมากเลยครับ ตาผมขอบตาดำคือใครที่ดูคลิปคือผมไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ตอนนี้ผมไปพากย์แข่งแล้วก็มาพากย์นี่ แล้วก็นอนน้อยแล้วก็ไปพากย์แข่ง แล้วก็มา stream วนอยู่อย่างเงี้ย ผมก็เลยสุขภาพไม่ค่อยดีอะนะ ช่วงนี้ผมก็อาจจะไลฟ์ไม่นานหน่อย แต่ผมพยายามมาทำคลิปให้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าหายผมน่าจะปวดไซนัสนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวไป กินยาฆ่าเชื้ออะไรก็น่าจะหายนะครับ อ่ะสภาพมันจะหย่อมหย่อมหน่อยนะครับ แล้วก็เนี่ยแพ็คพวกนี้ไม่น่าเปิดนะมันแพงครับ ถ้าคนที่จะเปิดก็คือคุณไม่ว่างเล่น FUT คุณอยากได้ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยคุณก็เปิด rate up to 87 ไม่ใช่เกินครับ ไม่เกิน 87 พูดผิดนะครับพูดผิดไม่ใช่เกิน 87 ครับทำไมมีแต่คนเปิดได้เกิน 87 มันแปลว่า up to เหรอ เออใช่จริง ๆ แล้วควรจะไม่เกิน 87 มีคนเปิดได้เกิน 87เหรอ งั้นซองก็ bug ก็เดดีเลย ถ้างั้นเดี๋ยวผมเสียไอ้นี่ให้ พอดี fifacoin.com นี่ก็สปอนมา2ล้าน coin นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ คิดซะว่า ผมลองให้ก็แล้วกัน แต่ว่าผมถ้ามันมาซ้ำๆแบบซองแบบนี้ผมไม่ลองให้อีกแล้วนะครับทุกคนผมไม่ค่อยอยากจะเติมเขียวเท่าไหร่ในเพย์มันแพงเนี่ยเห็นราคาไหมผมลองให้ได้แต่ว่า ให้ผม ลองทุกครั้งนะไม่ได้ มีคนได้ไมคอนใช่ไหมอ่ะก็เดี๋ยวผมลองให้เผื่อว่ามัน bug ผมไม่ได้อยากเติมเขียวอะทุกคนพูดจริงนะคือเล่นเล่นอันนี้มันไม่ต้องเติมก็ได้นะอันนี้ผมเดี๋ยวลองให้ดูแต่ว่าผมจะบอกทุกคนว่าไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้ อันนี้แพ็คมันเริ่มต้นภาคเนี่ยผมลองให้ดูได้อยู่เพราะผมไม่ได้ผมก็ได้เดี๋ยวผมก็ได้สปอนมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมยังไม่ได้เล่น FUT เลย แต่ผมเปิดรางวัล13 win ของคนดูไปเมื่อวานแล้วเดี๋ยวอันนี้ผมลองให้ก็ได้นะครับก็ 2,500 point พอดีแต่ว่าถ้าระบบ EA Play ผมหมดผมไม่ต่อแล้วนะ แล้วก็มันไม่ลดราคาเนี่ย อันนี้มันยังลด100ถ้ามันไม่ลดผมไม่สนแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองให้ก็ได้ครับ เอาแพ็คหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามัน bug จริงมันก็จะได้ฟรีอีกแพ็คหนึ่งใช่ไหม ถ้าหากว่ามาร์ชมาเมนบอกว่ามีคนได้ไมคอน rate มันเกิน เพราะว่าคำอธิบายมันผิด ก็แปลว่าแพ็ค bug ถ้าเป็นแพ็ค bug ก็อาจจะคุ้มหน่อยที่ผมจะมาเสียเงินตรงนี้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะว่ามัน bug จริงหรือเปล่า rate up to 87 อ่ะ ก็มาดูนะครับถ้าผมลืมพูดเรื่อง Backline Booster หรือว่า Evo อันใหม่นะ ก็เป็น Evo ที่บวกวิ่งให้กับแบ็กซ้ายนะครับ ซึ่ง เพิ่ม physical เพิ่ม jockey เพิ่ม play style ด้วย แล้วก็เพิ่ม defense พอสมควรเลยนะครับ เงื่อนไขคือวิ่งห้ามเกิน 85 แล้วก็ rate ห้ามเกิน 80 นะ play style max 7 boost CB ได้ด้วย อ๋อไม่ใช่ boost CB ไม่ได้ต้องเป็น LW ที่ L เอ้ย LB ที่เล่น CB ไม่ได้นะครับ เช่นสมมุติว่าเรามีตัวที่วิ่งเร็วไม่เกิน 85 ดีๆ แบบนี้ เราใส่เต็มเนี่ยมันจะวิ่งถึง 89 เลย แล้วก็บวก play style บวก defense มาด้วยก็อันนี้เป็นของฟรีนะ ใครที่สนใจก็จัดได้เนี่ยอย่างเช่น บางคนเป็นแฟนโรม่าแล้วก็ตัวนี้เป็นปีกที่เล่นแบ็กได้วิ่ง 88 เป็น 90 เลยอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่แฟนบอลน่ะ ผมว่ามันได้หมดนะครับ ก็อย่างเช่นชอบน้องคนสวยคนนี้วิ่ง 83 defense เขาพอได้อยู่ boost เต็มเนี่ยก็ defense 80 เลยอย่างเงี้ย เอาไปเล่นโหมด rush โหมดอะไรได้ด้วย อันนี้มันของฟรีครับ ก็มาลองทำกันดูได้เนี่ย เช่นยูริเบชีเช่การลีกมันจะวิ่งไม่เยอะเห็นปะผมแนะนำว่าวิ่งแบบ 84 85 ถ้ามีก็มาทำดูนะครับ และนี่คือแพ็ค Heroic Season Opener rate ระบุไว้ว่าได้การ์ดฮีโร่ไม่เกิน 87 มีโอกาสได้ 84 บวกถึง 3 ใบ แล้วก็ rate ไส้ใน rare ไม่เกิน 35 ใบนะครับ ก็เรามาลองดูนะว่าเป็นยังไง มีคนบอกว่าเปิดได้ไมคอน bug นะครับ ผมก็ลองเปิดให้ดูเลยนะครับ นักเตะใบนี้มันก็เยอะอยู่ เดี๋ยวมาดูว่าได้ใครนะครับ เปิดมาใบแรกก็เป็น walk out นะครับ CAM เป็นทางฝั่งของ Bruno Fernandes นะครับ แน่นอนว่าต้อง double walk out อยู่แล้ว แต่มันไม่ double นะ แล้วฮีโร่อยู่ไหนอะบรูโน่เฟอร์นันเดสไม่ double walk out ด้วย แปลว่า rate ห่วยนะทุกคน rate ห่วยแล้วก็ไม่ได้โชว์ฮีโร่ให้ผมดูด้วยนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้โชว์ฮีโร่ให้ผมดูด้วย แล้วยังไงครับแบบนี้คิดซะว่าลองแพ็คให้ดูครับผมถ้า EA Play หมดผมไม่ลองให้ดูแล้วนะ บอกก่อนเลยลิเคน85 ครับ โอ้โห ดูดิห่วยแตกสิ้นดีเลยครับ rate up to 87 ถ้ามันไม่ bug จริงนะ rate ไม่เกิน 87 ทุกคนอยากได้ไหมล่ะแบบเนี้ยเปลืองจัดๆเลยนะ ได้ลิเคนเนี่ย โอ้โห แล้วที่เหลือเหมือนจะ walk แค่ใบเดียวเลยด้วย โคตรกากเลยครับ พูดตรงๆนะ โคตรกากนะกากสุดๆ คือจะ bug ไหมไม่รู้นะ แต่ซองโคตรกากเป็นไปตามคาดนะไม่น่าเปิดละแล้วก็ไส้ในข้างในก็มีตัวน้ำจิ้มทั้งหลายเนี่ยนะพวกนี้เดี๋ยวผมเอาไปย่อยวาราน ผมรู้ว่าผมจะย่อยวารานอยู่แล้ว ผมก็เปิดให้นะครับ แต่ถ้าว่ากันตรงๆ ผมว่าห่วยแตกครับแพ็คนี้เว้นแต่มัน bug นะ เว้นแต่มัน bug อันนี้คือถ้ามัน bug เนี่ยก็เดี๋ยวผมได้เปิดอีกซองหนึ่งก็รอเยชดเชยนะครับ แต่ถ้ามันไม่ bug ไม่ได้ชดเชย ผมก็ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีคนบอกมาเนี่ยโนมาร์ชบอกมาว่ามันมีคนได้เกิน 88 ก็อย่างนี้ก็แปลว่าเขียนภาษาอังกฤษผิดถูกไหม up to ก็แปลว่าไม่เกิน 87 up to 87 ก็คือไม่เกิน 87 นะครับ มีแพ็ค for you อะไรมาอีกเนี่ย แพ็คขายได้ for you เหรอ10 rare gold มีใบหนึ่ง84อ่ะผมมีเมื่อกี้มันเหลือจากเมื่อกี้อ่ะก็เอาเลยแพ็ค for you แพ็ค for you ให้ you เติมตังค์นะครับ เปิดใบไม่ walk ไม่อะไร CB หญิงฝรั่งเศสข้ามเลยนะครับ เนี่ยผมลองให้ดูกี่แพ็คก็ห่วยแตกครับ ผมถึงไม่ชอบเติมเขียวไง PlayStation อ่ะ ได้การ์ดดำขายได้มาหน่อยนะครับ base hero ตัวยืมถามว่าเอามาทำไมอ่ะใช่ไหมดูดิ ขนาด base hero ผมยังได้ไม่ ไม่เกินในนี่เลย ไม่เกิน 87 เลยนะครับ แต่มันก็ยังดี มันก็มีขายได้อยู่ แล้วก็มีการ์ดดำให้ผม 2 ใบนะครับ ก็เป็นการ์ดดำขายได้ทั้งนั้นนี่แหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปทำวารานแล้วก็คุยกับคนดูในไลฟ์ก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ